ฮัวพะเยวา มุนพุม คูแม ฮัวพะเยวา มุนพุม คูแม เงินและการซื้อสินค้า เรามาดูกันนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับเงินและการซื้อสินค้ามีอะไรกันบ้าง ทน ทน เงิน ฮวนกึม ฮวนกึม เงินสด ธงจร ธงจร เหรียญ ชีเพ ชีเพ ธนบัตร ชินยงคาดือ ชินยงคาดือ บัตรเครดิต ขับ ขับ ราคา คากระหยอก คากระหยอก ราคา ชาดา ชาดา ถูก พีชาดา พีชาดา แพง คับอิน คับอิน ลด ใช้กับราคานะครับ ลดราคา คักดา คักดา ลดราคา น็อตดา น็อตดา ใส่ ชาดา ชาดา บรรจุ จัด ห่อ แพ็ค โพจังฮาดา โพจังฮาดา บรรจุ จัด ห่อ แพ็ค พากุดา พากุดา เปลี่ยน ใช้กับสินค้านะครับ เปลี่ยนสินค้า คโยฮวนฮาดา คโยฮวนฮาดา เปลี่ยนสินค้านะ ฮวนบุญฮาดา ฮวนบุญฮาดา คืนเงิน